เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขานอนไม่หลับเลยตัดสินใจที่จะลุกขึ้นไปต้มมาม่ากลางดึก และเขาก็ได้พบกับเรื่องสุดเศร้าเมื่อมาม่าในครัวเขามีไม่พอที่จะกิน เขาจึงตัดสินใจที่จะออกไปซื้อเพิ่ม เพราะว่าไม่งั้นเขาคงอดตายแน่ๆ ใช่แล้วครับคุณผู้ชม เรารู้เพียงแค่นั้นเลยนะครับ description ของเกมเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้บอกแค่นี้นะ คือเราหิวกลางดึกนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาต้มมาม่าแต่มาม่ามันไม่พอที่จะกินนะครับ เกมนี้มีทั้งหมด 3 ฉากจบนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ จุดๆฉันนอนไม่หลับ บางทีแล้วฉันต้องไปกินบะหมี่เพื่อที่จะให้มันง่วงนะครับ แล้วก็หลับลงไปได้ ฉันอยากจะต้มมันเหลือเกิน หวังว่าในครัวมันจะมีเหลืออยู่นะ โอเค เราตื่นมา ไม่รู้ว่าเราตื่นมาหรือว่าเรายังไม่ได้นอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอะไร เดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ กดอะไรไม่ได้ อุ้ยทำไมบ้านเรามันแคบจังวะ เมื่อกี้ตื่นมาตรงนี้เดินมาถึงก็คือถึงครัวแล้วล่ะ โอเค เรามีบะหมี่อยู่นี่ไง จุดๆห่อเดียวอย่างนั้นเหรอ มันไม่อิ่มหรอกน่าฉันอยากจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งห่อน่ะ โอ้โห และนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชม ของการออกไปซื้อบะหมี่กลางดึกนั่นเอง ห่อเดียวทำไมกินไม่อิ่มวะเพื่อน คือกินดึกๆเนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพรู้ไหมสำหรับห้องนี้มันคือห้องอะไรกันนะ อ๋อห้องน้ำนะครับ อุ้ยส้วมเป็นส้วมแบบนั่งยองนะ <laughs> ปวดขากันเลยทีเดียวเหน็บกินนะครับส้วมแบบนี้ ไปปิดแล้วกัน เราต้องออกไปซื้อบะหมี่ ไปครับผม ปิดประตูได้ไหม ฉันต้องไปทางขวา โอเคแป๊บหนึ่งนะ ปิดประตูด้วย โอเค เราจะได้รู้นะครับว่ามีใครเข้ามาไหม เดินไปเลย โอ้โห แล้วแบบมืดจัด คือผมเดินมืดๆอย่างเงี้ยเลยนะ คุณผู้ชม อย่าทิ้งผมไปนะ ผมจะบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกคลิป พูดมันน่ากลัว อุ๊ย อะไรอะอ๋อ ร้านมันอยู่ใกล้บ้านเราขนาดนี้เลยเหรอ มา สวัสดีครับ คือผมชอบเกมภาพแบบนี้มากเลยไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ผมชอบเกมภาพสไตล์เนี้ยที่เป็นเกมสยองขวัญนะ วงเล็บนะครับว่าเป็น horror game สวัสดีคุณต้องการจะซื้ออะไรล่ะ ฉันต้องการที่จะซื้อบะหมี่เนี่ย อะไรมันขยับอยู่ตรงซ้ายจอวะ คุณผู้ชมเห็นปะอะไรมันกระพริบกระพริบขยับอยู่วะ บะหมี่อย่างนั้นเหรอ จุดๆบะหมี่นะมันหมดแล้ว แล้วทำไมถึงไม่เติมสต็อกของล่ะเพื่อน คือรู้ไหมเนี่ยว่าคนมันหิวนะโมโหหิวมันเป็นยังไงรู้ไหม โอเคครับ ไม่เป็นไรขอบคุณครับ ทีนี้ก็เหลือแต่หันไปข้างหลังแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นเงาอะไร หนึ่ง สอง อุ๊ย มันเป็นเหมือนหัวคนปะใครวะเนี่ย ไม่ใช่ผี โอเค แต่เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ไอ้หมอนี่ อยู่ดีมายืนข้างหลังเราทำไมเนี่ย อย่าตามมานะเว้ย ขอร้อง บะหมี่หมดแล้วต้องกลับไปต้มซองเดียวที่มีสินะ อุ้ยถึงบ้านแล้วเหรอ <laughs> คือผมเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินแบบถอยหลังมาเรื่อยๆจนถึงบ้านเลยเหรอ <laughs> ใครมันจะเดินแบบนี้วะ โอเค กดปิดประตูด้วยอย่าเข้ามานะ มีใครอยู่ในห้องปะเนี่ย โอเคไม่มี ห้องน้ำล่ะ เฮ้ย ทำไมห้องน้ำเปิดไม่ได้ กดเปิดไฟได้อย่างเดียวเนี่ยครับแต่คือเราไม่รู้ว่ามันมีใครซ่อนอยู่ข้างหลังห้องน้ำหรือเปล่า แย่อะไรคุณผู้ชม ทำไมบะหมี่มีสองซองอะผมไม่รู้ถึงเหตุผลนะครับที่หัวใจของผมมันเริ่มเต้นแรงนะครับตอนนี้การที่ผมเห็นว่ามีสองซองวางอยู่ มันควรจะเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอวะแต่คือใครมันเข้าบ้านเราเอามาวางไว้อะ ทำไมบะหมี่มันถึงมีสองซองล่ะช่างมันเถอะฉันต้องการที่จะกินมันแล้วโอ้โหไอ้นี่ก็หิวเหลือเกิน ต้องเอาบะหมี่ใส่หม้อ โอเคครับเอาบะหมี่ใส่หม้อมันจะไม่มีใครมาจริงใช่ไหมวะผมโคตรระแวงตรงประตูหน้าบ้านแหละรู้สึกว่าแบบเหมือนจะมีใครเข้ามาตลอดเวลาต้มน้ำก่อน อะไรอีกอะ โอ้โหคือน้ำหมดต้องไปซื้อน้ำทำไมเราเป็นคนไม่รอบคอบเลยวะเมื่อกี้ก็ไม่ดูให้มันเสร็จๆไปแล้วว่ามีน้ำไหม โอเค ทีนี้เราก็ต้องออกจากบ้านอีกรอบนึงนะ ชเวบเพื่อไปซื้อน้ำ ไม่มีใครใช่ไหมวะมองซ้ายมองขวาปิดประตูด้วย โอเค แล้วก็ไปซื้อน้ำครับคุณผู้ชม สวัสดีครับมาอีกรอบครับผมคือเมื่อกี้ผมลืมซื้อน้ำน่ะโอเคอันนี้ใช่ไหมตู้กดน้ำ1 เหรียญครับ เรียบร้อยจ่ายเงินเพื่อนคุณอยู่ไหนเพื่อนอะไรวะ เพื่อนเหรอใครก็คนก่อนหน้านี้ไงเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนคุณเขาอาศัยอยู่กับคุณน่ะคือผู้ชายชุดดำคนนั้นมันอาศัยอยู่กับเราในบ้านเหรอวะ จุดๆผมอยู่คนเดียวนะผมไม่รู้ว่าเขาคือใครใช่ผมอยู่คนเดียว คุณอยู่คนเดียวที่บ้านคุณอย่างนั้นเหรอใช่แล้วผมอยู่คนเดียวแล้วผมก็ไม่รู้จักใครเลยนะ จุดๆ จุดๆต่างคนต่างมองหน้ากันแล้วก็จุดๆ อุ้ย พี่ไปบอกเขาใช่ไหมว่าพี่อยู่กับผมอะ โคตรเสียวสันหลังเลยคุณผู้ชมผมขอเดินถอยหลังกลับบ้านแบบไมเคิลแจ็คสันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคถึงบ้านแล้วครับเรามาต้มบะหมี่ให้มันเสร็จๆกันดีกว่าเอาน้ำลงไป สวยแล้วก็บะหมี่ลงไป2 ซองอุ้ย อะไร เอ้า ปิดไฟบ้านเราได้ไง ไม่สนใจครับต้มต่อ มันอยู่ในห้องเราแล้วปะ อย่านะ อุ้ยอะไรอ่ะเอ้า ทำไมมันกดนอนได้อ่ะ คุณหลับนะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดเตาแก๊สบ้านก็เลยไฟไหม้แล้วร่างกายเราก็เลยไหม้ไปด้วยนะครับสรุปก็คือเราตาย โอเคมาเริ่มกันใหม่อีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เราได้เป็น Secret Ending มานะครับก็คือการที่เรานั้นลืมปิดเตาแก๊สนะครับแล้วเข้าไปหลับโอเครอบนี้มาม่าได้แล้ว มาเรามาดูกันว่าฉากจบต่อไปจะเป็นยังไงนะ ฉันต้องหาเก้าอี้เพื่อที่จะมานั่งกิน มีเก้าอี้ gaming อยู่ มาครับผม แล้วก็ฉันต้องการจาน มา เอาจานมา แล้วก็ไง วางเหรอ แล้วก็ไปเอา noodle โอเค โอเค เอาบะหมี่ของเรานะครับ แล้วก็มาใส่จาน สวย บางทีแล้วการที่ผมได้ดื่มน้ำผลไม้ไปด้วยมันอาจจะดีก็ได้นะ คืออย่าบอกนะว่าผมต้องออกไปร้านอีกรอบนึง ทั้งที่มันมีคนมาเคาะประตูนะ แสดงว่าเป็นฉากจบอีก2แบบเว้ย งั้นผมเลือกกินไปเลยก่อนแล้วกันนะ ช่างมันแล้วกัน ฉันหิวมากแล้วฉันก็จะกินมันแล้ว ใช่เพื่อน อย่างนั้นแหละดี จะออกไปซื้อเลยกลางดึกกลางดื่นเนี่ย แล้วมันก็ดึกมากแล้ว ฉันเหนื่อยที่ฉันต้องไปที่นั่น ใช่ ทำถูกแล้ว โอ้โห นายก็มีหัวคิดนี่หว่า ตอนกินคือเรามองข้างหลังได้ด้วย แบบนี้คืออุ่นใจขึ้นมา อุ่นใจขึ้นมาเปาะนึง ก้มกิน กิน กินแบบรัวๆ กิน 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 ไม่ให้เข้ามาแย่งหรอกอุ้ย คนหิวนะ อย่ามาแย่งนะอุ้ย กินอิ่มแล้วก็ได้เวลานอนใช่ไหม โอเค แล้วเราก็ไปนอนครับ sleep คุณกินบะหมี่แล้วคุณก็อิ่มมาก แล้วคุณก็นอนหลับสบายมาก แต่วันรุ่งขึ้นคุณกลับปวดท้อง โดนวางยาในบะหมี่ปะเนี่ย เราได้ good ending มานะครับสำหรับรอบนี้ มา เรามาเล่นอีกรอบนึง รอบนี้เราจะเลือกไปซื้อน้ำนะครับคุณผู้ชม มา เลือกที่จะไปซื้อน้ำผลไม้ ฉันต้องการที่จะไปซื้อน้ำผลไม้น่ะ แต่ก่อนหน้านี้ใครมันมาเคาะประตูหน้าบ้านฉันกันล่ะ แต่ตอนนี้มันก็เงียบหายไปแล้ว คือแบบเป็นผมนะเว้ย ผมแบบจิตตกโทรเรียกตำรวจตั้งแต่มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วนะ แต่หมอนี่มันเลือกที่จะไปซื้อน้ำ เลือกที่จะไปซื้อน้ำผลไม้อีกรอบนึง เฮ้ย ฉันไม่สนใจหรอก ฉันต้องการที่จะไปซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินกับไอ้มาม่านี่ โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดผมกดเปิดประตูมันจะไม่โผล่มาใช่ไหมวะ โอเค ไม่มีใคร สวย ปิดประตูไว้ด้วย โอเค แล้วเราก็วิ่งไปซื้อเครื่องดื่มครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ เอ้า คนขายไปไหนอะ เดี๋ยว โอ้ คนขายไปไหนแล้วพี่ไปยืนทำไมตรงนี้ อยากที่จะซื้ออะไรไหม คุณเป็นใครครับ แล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวก่อนหน้านี้ไปไหนแล้วล่ะ หืม จุดๆ เขาอยู่ข้างหลังคุณ ช็อตแบบนี้ถ้าเกิดผมหันไปและหันกลับมา ผมว่าไอ้หมอเนี่ยแหละ มัน jump scare ผมแน่นอนเว้ย ไอ้เสื้อดำเนี่ยแหละ จุดๆ อย่านะเว้ย เฮ้ยจะ เอากดคุยไม่ได้แล้ว โอเคแล้วนี้เราต้องทำไง น้ำเราก็ไม่ได้ ซื้อน้ำไม่ได้ หรือว่าจริงๆแล้วคนขายมันโดนไอ้หมอนี่ฆ่าไปแล้ววะคุณผู้ชม คือผมก็ไม่รู้อะจุดๆจุดๆอะไร อยู่ดีก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแบบไม่ทราบสาเหตุ เปิดประตู อุ๊ย เก้าอี้พัง ทำไมเก้าอี้ โอ้ คุณถูกฆ่าตายและกลายเป็นบะหมี่เหมือนเหยื่อคนก่อนๆ อ๋อถ้าให้ผมสรุปสำหรับเกมนี้นะครับก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยย้ายมาอยู่ใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้จักใครเลยนะครับมีอยู่วันนึงเนี่ยเราหิวนะครับเราก็เลยออกไปซื้อบะหมี่ข้างนอกตรงร้านค้านะครับแต่คนขายก็บอกกับเราว่าบะหมี่อย่างนั้นเหรอบะหมี่เนี่ยมันหมดแล้วนะตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับในความหมายของบะหมี่ที่มันหมดนะครับที่คนขายมันบอกเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นบะหมี่ธรรมดาหรือว่าเป็นบะหมี่เนื้อคนนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มาเล่นตอนจบแบบ bad ending นะครับเราก็จะพบกับบะหมี่ซองนึงที่มันวางอยู่ใช่ไหมแล้วเมื่อเราต้มบะหมี่2ซองนะครับแล้วเราก็นั่งกินจนหมดแล้วเราก็นอนหลับจนได้ good ending มาเนี่ยประโยคนะครับมันก็จะบอกว่าเราเนี่ยอิ่มแล้วก็หลับไปนะครับแต่ว่าเรากลับปวดท้องก็คือว่าเรากินบะหมี่เนื้อคนไปซองนึงเว้ยคุณผู้ชมและจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆนะครับก็คือคนขายเนี่ยทำไมมันต้องถามเราครับว่าเราอยู่บ้านคนเดียวหรอมันคือคำถามที่แปลกมากนะเว้ยคุณผู้ชมคือคนปกติอะที่ไหนเขาจะมาถามเราวะว่าเราอยู่บ้านคนเดียวอย่างนั้นหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็กลับไปบอกเขาอีกนะครับว่าเราเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวแล้วเราก็ไม่รู้จักใครเลยแถวเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับสุดท้ายแล้วผมก็เลยคิดว่าไอ้คนเสื้อขาวกับเสื้อดำเนี่ยมันน่าจะสมรู้ร่วมคิดกันนะครับแบบคนเสื้อดำก็น่าจะมาหลอกมาปั่นอะไรประมาณนี้ปะเพื่อที่จะเปิดช่องทางให้คนเสื้อขาวเนี่ยมันแอบเข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วก็มาฆ่าเราแล้วก็จับเราทำบะหมี่นั่นเองและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมสั้นๆอะไรเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ